สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ MazdaPlus นะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการอัปเดตความพร้อมก่อนส่งมอบนะครับ รุ่นที่เราจะเราจะรีวิวอัปเดตความพร้อมก่อนส่งมอบนั้นเป็นคันนี้ก็คือ CX3 นะฮะ Comfort ตัวท็อปนะ สีขาวมุกนะครับ ราคาค่าตัวไม่รวมค่าสีอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ บวกค่าสีขาวมุกอีก เจ็ดพัน บาท เป็น เก้าแสน กับอีก หนึ่งพัน บาท นะครับ ต้องขอบคุณคุณพี่ติ๊กมากนะครับ ที่อนุญาตให้เรารีวิวรถสวยๆคันนี้นะครับ ก่อนจะลงลึกรายละเอียดนั้น เหมือนเดิมครับ เช่นเคยฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ของผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกับผมด้วย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ เริ่มต้นกันที่ตัว รายอาราคารถก่อนนะครับ CX3 มีทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ มี เริ่มต้นนะครับตัว base รุ่น base เนี่ยราคา เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่น Base Plus ราคา แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาท นะฮะ แล้วต่อด้วยรุ่นนี้รุ่นท็อปนะครับ รุ่น Comfort ราคา แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท นะฮะ ค่าสีนะครับ สีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน สีเทา Machine Grey นะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และสีแดง Solar Crystal เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะ Comfort สีขาวมุกนะครับ ก็ขอบคุณคุณพิติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อนุญาตให้เรารีวิวรถสวยๆคันนี้ มาเริ่มต้นจากทางด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมนะฮะเอกลักษณ์ของ Mazda ยังอยู่ครบเดี๋ยวแป๊บนึงนะ บังครับเสาบัง ด้านหน้าเห็นไหมครับ กระจังหน้าห้าเหลี่ยม Signature Wing มีเซ็นเซอร์หน้าให้ สี่ จุดพร้อมกล้องหน้า นะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทางระบบพร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ รองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลย สำหรับคันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรโดยเฉลี่ยนะครับ มาดูกันว่ามีติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้าง คันนี้อาจจะไม่ได้ติดตั้งแบบ full option หมายถึงว่าไม่มีชุดแต่งอะไรมากมาย เพราะว่าคุณพิติ๊กเขาไม่ได้เน้นเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ลูกค้าท่านนี้เขาที่บ้านเนี่ยใช้ CX3 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการได้ ใช้รถที่บ้านแล้วรู้สึกติดใจชอบเลยมาซื้ออีกเพิ่มอีกหนึ่งคัน ขอบคุณมากครับที่ที่เลือก Mazda แล้วก็เหนียวแน่นกับ Mazda อย่างที่บอกไปครับถ้าใช้ Mazda รับรองติดใจนะฮะ โอเคด้านข้างนะครับ Comfort ตัวท็อปล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบแปด เห็นไหมครับล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด ยางโตโยครับ ตัวนี้ เมื่อกี้ด้านหน้าไปแล้วนะครับ เครื่องไปแล้วยางไปแล้วนะครับ มีซันรูฟนะครับหลังคากระจก ไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้านะครับ มีซันรูฟคันนี้ติดฟิล์มซันรูฟด้วยเป็น แปดสิบ นะฮะคันนี้ฟิล์มเป็นอ่าบานหน้า สี่สิบ นะครับ รอบคัน หกสิบ และซันรูฟแปดสิบ ก็ไล่ step มาถือว่าโอเคครับใช้ได้เป็นมาตรฐาน นะฮะด้านข้างก็จะประมาณนี้ด้านข้าง เมื่อกี้ด้านหน้ามีกล้องหน้าด้านข้างก็จะมีกล้องตรงนี้ด้วย นี่เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับอันนี้คือ กล้องมองภาพ อ่าที่ติดอยู่บริเวณหูกระจกด้านข้างคือใช้ในกรณีกล้องรอบคันคือเขาจะมีกล้องหน้ากล้องมองด้านข้างแล้วก็กล้องมองด้านหลังนะครับ โอเคต่อมา ด้านข้างติดตั้งเรียบร้อยครับคิ้วกันศาสตร์ติดให้เรียบร้อยเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน เรียบร้อย ป้ายแดงติดเรียบร้อยครับพร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย สีขาวก็ดูดีครับดูสะอาดตาดี นะครับ ก็เรียบร้อยขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะฮะคันนี้คันนี้ไม่ได้เคลือบแก้วนะแจ้งก่อน คันนี้ไม่ได้ทำเคลือบแก้วให้ลูกค้าแต่ว่าสีสันก็ดูสวยๆงดงามอยู่แล้วนะครับสีแต่เคลือบแก้วมันจะ เงาและทนทานกว่านี้จะเงาวันแรกเงายังไงวันปีหนึ่งปีต่อไปก็ยังเงาเหมือนเดิมแต่อันนี้คือลูกค้าไม่ได้เน้น ลูกค้าอาจจะมีมีร้านประจำของเขาเองอันนั้นไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันแล้วแต่ลูกค้านะครับเราได้หมด โอเค ทีนี้ ด้านนอกเนี่ยติดกันสาดเรียบร้อยแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยบริเวณชิ้นงาน piano black ให้ ทั้ง R เสา A นะครับด้านหน้าตรงนี้ เสา A เสากลางเสา B แล้วก็เสา C แล้วก็บริเวณตรงนี้ นะครับติดให้เรียบร้อยฟิล์มกันรอยบริเวณเบ้ามือเปิดติดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคต่อมาด้านใน นี่ด้านใน ด้านในของตัว cx3 Comfort จะประมาณนี้ นะครับแผงประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับหนังกลับ เห็นไหม เดินได้คู่หนังกลับอันนี้คือสติ๊กเกอร์เวลาเวลาติดฟิล์มฟิล์มยังเลื่อนไม่ได้เนี่ยกระจกยังเลื่อนไม่ได้เราจะติดสติ๊กเกอร์กันลืมเพื่อเตือนความจำให้กับลูกค้าว่าเออขอเวลาอีกสักประมาณเจ็ดวันนะครับค่อยเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาขึ้นทางด่วนอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินซาตินตรงนี้จะเห็นไหมฮะเงินซาตินกับเงินโครเมียมไม่เหมือนกันนะ โครเมียมก็จะเงาวาวแบบนี้เห็นไหมครับแต่ซาตินจะเงาแต่ไม่ได้วาวจนสะท้อนแสงเข้าตามมันให้ความหรูดูพรีเมียมไปอีกระดับหนึ่ง สครับเพจกันรอยติดให้เรียบร้อยครับ โอเคด้านใน ก็น่าจะไม่มีอะไรคลิปนี้ไม่ได้ลงลึกครับแค่อยากจะอัปเดตความพร้อมก่อนส่งมอบแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆกลัวจะคิดถึงกันไม่ได้ลงคลิปนานเหมือนกันนะครับช่วงหลังๆมาจะค่อนข้างยุ่งนิดนึง เรื่องส่วนตัวนะ <laughs> นะครับโอเค หน้าจอทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู
เติมแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ
โอเคก็จริงๆก็คือตั้งค่าอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับอันนี้คือ ก่อนจะถ่ายคลิปเนี่ยผมตั้งค่าให้เรียบร้อยหมดแล้วมา recheck ทดสอบทุกอย่างหมดเรียบร้อยก็คือพร้อมส่งมอบ นะฮะคอนโซลคอนโซลก็จะเป็นหนังกลับคล้ายๆกับตัวแผงประตูด้านข้างส่วนเบาะนะฮะเบาะ เบาะเขาจะเป็นหนังนะเนี่ยฮะ นะครับเป็นหนัง เดินด้วยด้ายสีเทาเห็นไหมครับ หนังผสมผ้านะผ้าจะเป็นช่วงนี้อ่าโทษครับเป็นเป็นหนังล้วนโทษทีครับโทษทีเป็นหนังล้วน นะครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้เอาพลาสติกออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนเหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยวว่าไม่ใหม่เดี๋ยวแง้มๆให้ดูหน่อยก็ได้ นี่คือเบาะหนังนะครับ ก็ดูดีดูหรูไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะ พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งสองตำแหน่ง แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ระบบชาร์จแบบไร้สายให้บริเวณตรงนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ในกรณีลูกค้าใช้ iOS นะครับ แต่ถ้าเป็น Android ยังต้องเสียบสายอยู่นะครับ มีช่องชาร์จไฟสำหรับเสียบ ยู เอส บี ให้สองพอร์ต อันนี้ช่องจอดอ่าสำหรับชาร์จไฟหรือว่าจุดบุหรี่นั่นเองช่องจุดบุหรี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือจะยกเลิกไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ ก็คือที่เป็นตูดขาวๆตามเซเว่นสามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับ คอนโซลกลางติดตั้งฟิล์มติดฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อย สวิตช์ Drive Selection นะครับ ปุ่ม control ทั้งหมดหน้าจอเปิดเปิดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงปิดเพลงนะครับ โหมดต่างๆ อยู่ตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้าระบบออโต้โฮมีให้เรียบร้อยอดูหน้าจอกันบ้าง ตั้งค่าให้เรียบร้อยครับผม รถคันนี้วิ่งมาทั้งหมด สิบสาม กิโลเมตรนะครับเติมน้ำมันส่งมอบให้เรียบร้อย ระบบ Cruise Control มีให้นะฮะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะดับเครื่องก่อน โอเค ต่อไปดูด้านหลังนะครับ ความเรียบร้อยเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังก็เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไร เห็นไหมแผงข้างด้านหลัง แผงข้างประตูด้านหลัง เห็นก็อ่าที่เห็นยัดยัดฟิล์มยัดยัดอย่างเงี้ยคือเขาดันฟิล์มไว้นะครับ คือฟิล์มเนี่ยยังเพิ่งติด ต้องดันตามขอบไว้เพื่อกันฟิล์มเนี่ยมันมันอ่าเด้งออกมานะครับ ก็คือยัดไว้ก่อนสักเจ็ดวันค่อยดึงออก อันนี้เดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งสครับเพจด้านหลังเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยหมด คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้แอบแอบอันนี้กระซิบนิดนึงแอบเมาส์ลูกค้านิดนึงคือเคสเนี้ยอย่างที่อ่าเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าลูกค้าเนี่ยมีมีใช้ CX3 อยู่แล้วที่บ้านพอ walk in เข้ามาที่โชว์รูมเคสนี้เป็นลูกค้า walk in นะครับ คือเจอที่โชว์รูมลูกค้า request มาเลยว่า คือตั้งใจมาซื้อเลย ผมนี่โชคดีมากที่ที่ได้ดูแลลูกค้าเคสนี้คือตั้งใจมาซื้อเลย น่ารักมากครับทั้งทั้งตัวพี่ติ๊กแล้วก็คุณแฟนน่ารักมากๆ มาถึงก็จัดการทำเรื่องอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็รีบติดตั้งอุปกรณ์ให้เลยคันนี้เป็นเงินสดนะครับ ไม่ต้องรอผลไฟแนนซ์รถมีอยู่ในสต็อกด้วยก็สั่งติดตั้งอุปกรณ์ประมาณ สาม วันก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ด้านหลังเปิดหน่อย ก็อันนี้เป็นกล้องถอยนะครับ แล้วก็ถาดวางของท้ายรถติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะยางอะไหล่เครื่องมือต่างๆ ก็เรียบร้อย น่าจะไม่มีอะไรนะครับพรุ่งนี้พร้อมส่งมอบนะฮะโอเค เดี๋ยวนะ ทุกอย่างเรียบร้อยหมด โอเคปึ๊บ สวยงามครับ สวยงาม ก็เป็นรถสไตล์อ่า crossover ไซส์เล็กนะครับ ตัวเริ่มต้นหมายถึงว่าอ่ารุ่นเริ่มต้นของตระกูล ซี เอ็กซ์ Series ก็คือเจ้าคันนี้แหละครับ cx3 เป็น เอส ยู วี เหมาะในเมืองคล่องตัวสูงนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่อ่าอยากได้ เอส ยู วี แต่ไม่ได้อยากได้คันใหญ่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ คือ cx3 ลุยน้ำได้ครับ ช่วงนี้โหหลายคันเจอมาน้ำท่วม ช่วงนี้ฝนตกหนักก็ลองมองดู cx3 ก็ได้ครับ รถสูงครับ ลุยน้ำได้สบายๆแน่นอนนะครับ อัตราเร่งดี ช่วงล่างดี interior ดี ที่สำคัญสุดเซลล์บริการดีนะฮะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ อย่าลืม subscribe ช่อง Mazda Plus ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยผมเราจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ